สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATH Channel นะครับกลับพบกันอีกครั้งกับการ Reaction ครับ วันนี้พี่แฮมจะมา Reaction Trailer นะครับผมกับซีรีส์เรื่องใหม่ของโอมและฟลุ้คนะครับ เราเพิ่งจบกันไปนะครับผมกับซีรีส์ของเขาครับเรื่อง Love at Nine นะครับผมกับโอมและฟลุ้คเนาะแล้วก็ได้เห็นเขาอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของเชือกป่านนะครับผมที่กำลังโลดแล่นอยู่ตอนนี้ในบทของดีนกับพามนะฮะ เราจะได้เห็นเขาอีกแล้วนะครับผมกับเรื่อง 609 Bedtime Story นะครับผมก็ โอ้ มีความสุขนะครับช่วงนี้อยู่กับโอมฟลุ้คไปรัวๆยาวๆนะครับผมซึ่งก็ ไม่พลาดที่จะซึ่งช่องเราไม่พลาดที่จะ reaction แน่นอนนะครับเรื่องนี้ยังไงก็ reaction แล้วก็คุยกับทาง WeTV แล้ว WeTV บอกว่า reaction ได้นะครับแต่จะได้มากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวรอติดตามเงื่อนไขก่อนนะครับผมตอนนี้คิดว่าเงื่อนไขคงจะออกมาช่วงใกล้ๆตอนที่ซีรีส์จะ on air นะครับผมอ่ะแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาพูดถึง trailer กันก่อนนะครับผมซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยจริงๆแล้วพี่ไม่ได้อ่านนิยายนะครับผมปกติพี่ก็ไม่อ่านนิยายอยู่แล้วเนาะคืออาจจะซื้อมาเก็บนะฮะแต่ไม่ได้อ่านเพราะรู้สึกว่าเราต้องมา reaction เนาะงั้นการเวลาเราอ่านทำให้เรารู้สึกว่าเรารู้บทก่อนเรารู้เรื่องก่อนมันจะทำให้เราการ react ของเรามันผิดพลาดมันจะแบบว่าเหมือนกับมีความ bias นิดๆหรือมีความแบบว่าเข้าใจเรื่องมาก่อนแล้วก็เลยไม่ค่อยอยากจะอ่านเท่าไหร่อยากจะลอง react เลย แต่เรื่องนี้เราเห็นนิยายแล้วขายในงานหนังสืออยู่นะครับ 609 Bedtime Story ก็เห็นนิยายแล้วตอนแรกจะซื้อมาแล้วแต่คิดว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอซีรีส์ on ใกล้ๆแล้วเดี๋ยวจะซื้อมาแล้วก็มาตั้งตรงนี้ชอบซื้อมาแล้วก็มาติดเอาไว้เหมือนเป็น background อะไรอย่างนี้ ทีนี้เรื่องนี้เนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องของการข้ามเวลา มันไม่ค่อยเหมือนใครนะครับผมมีการเรื่องของการย้อนเวลาไปย้อนเวลามาซึ่งอาจจะทำให้เรางงงวยได้มี feedback เราไปเห็น feedback เหมือนกันของการอ่านนิยายเรื่องนี้มีคนบอกว่า ก็ค่อนข้างที่จะงงเหมือนกันอาจจะแบบอ่านอาจจะมีการหลุดไปบ้างหรือคนที่แบบ จะมาเหมือนกับรีวิวเรื่องก็จะบอกว่าโหเรื่องนี้มีความซับซ้อนอยู่พอสมควรแต่ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจน่าติดตามนะครับผมก็เป็นนิยายเรื่องนึงที่คนดู เป็นนิยายเรื่องนึงที่คนอ่านนิยายเนี่ยชื่นชอบมากเรื่องนึงเลยนะฮะให้คะแนนกันแบบ 8.59 เต็ม 10 อะไรแบบเนี้ยซึ่งว่าเรื่องนี้น่าจะน่าสนใจจริงๆแล้วก็ความน่าสนใจของมันคือเรื่องที่เราบอกไปแล้วคือเรื่องของการข้ามเวลาของการที่เหมือนกับมันมีมิติคู่ขนานย้อนข้ามกันไปข้ามกันมาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่แน่ใจว่าเรื่องนี้ตกลงมันเป็นมิติคู่ขนานหรือมันเป็นการย้อนไทม์ไลน์แต่เข้าใจว่าเป็นมิติคู่ขนานนะเพราะว่าน่าจะมีตัวละครทั้งตัวโอมฟลุกเนี่ยมี2คนนะครับผมเท่ากับอยู่คนละภพกันหรือคนอยู่คนละมิติกันแต่ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวขอไปดู trailer ก่อนแล้วกันนะครับดูพร้อมๆกันอีกสักทีหนึ่งก่อนที่จะมาพูดเรื่องย่อกันว่าเรื่องย่อมันจะเป็นยังไงเหตุการณ์จะเป็นยังไงแล้วความน่าสนใจของเรื่องเนี้ยมันจะทำให้เราลุ้นยังไงเพราะเขาโปรยมาแล้วว่าเป็นเรื่องซีรีส์ที่สามารถที่จะเลือกตอนจบได้นะครับยังไงนะเลือกตอนจบไม่แน่ใจอ่ะเดี๋ยวไปดู trailer กันก่อนนะครับผมกับ 609 นะครับ Bedtime Story ครับผมก่อนอื่นขอขอบคุณทาง WeTV Original นะครับผมแล้วก็ All Disc นะครับที่อนุญาตให้ reaction ได้นะครับไปดูเลยกับ 609 Bedtime Story
ผมเคยเชื่อว่าโลกใบนี้จะเป็นยังไง เราจะเป็นคนกำหนดเอง ใช้ชีวิตแบบเหมือนจะไม่มีวันพรุ่งนี้อีกแล้ว น้องเป็นใครอ่ะ
ผมคิดถึงพี่มั่มจัง
มั่มกับดิว
เฮ้ยนะ
คนใส่หมวกกันน็อกหุ่นคล้ายๆกับ
วันแรกที่เราเจอกันเนี่ย ดิวโดนยิงตายไปแล้ว แต่พอมาอีกวันนึงเนี่ย
พี่มั่ม
การที่เรามาเจอกันแบบเวลาถอยหลังแบบนี้นะพี่อาจจะแก้โชคชะตาของดิวได้ก็ได้นะ
พี่มั่ม พี่จะช่วยเขาได้หรือเปล่า
บางอย่างที่มันเกิดขึ้นกับเรามันอาจจะถูกกำหนดไว้แล้วก็ได้
ขอแค่มีเธออยู่ข้างกันตรงนี้แค่อยากใช้ทุกนาทีกับเธอให้นาน อย่าทิ้งฉันไปได้ไหม
โอ้ย
ใครจะต่อเวลานี้ไว้อย่างนี้ให้นานที่สุดก่อนเธอจะไป ก่อนเวลานี้หมดลง
เคมีคู่นี้มันดีเนาะ
การได้พบดิวในห้องนี้ มันเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตพี่แล้วนะ
พี่จะทิ้งผมไปแบบนี้ไม่ได้นะพี่มั่ม
โอ้ย คือเรายังไม่รู้ว่าเรื่องราวมันจะจริงๆแล้วเป็นยังไงนะครับแล้วเราไม่แน่ใจว่าเขาจะดัดแปลงจากตัวที่เป็นแบบตัวของนิยายหรือเปล่านะฮะเท่าที่ดูเนี่ยตามเรื่องย่อของนิยายเนี่ยคือเหมือนกับว่าโอเคถ้าดูพร้อมๆกับ trailer เดี๋ยววิเคราะห์ไปพร้อมๆกันก็คือว่าตัวละครเนี่ยมันมีการย้อนเวลาเกิดขึ้นแต่มันการย้อนเวลาที่ไปอีกมิติหนึ่งที่เป็นมิติคู่ขนานนะฮะ หมายความว่าตัวละครของมั่มเนี่ยเราจะเห็นมีมั่มสองคนนะมั่มทรงผมคนละทรงกันแล้วก็มีดิวสองคนที่มีดิวใส่แว่นแล้วก็ ดิวที่ไม่ใส่แว่น เราคิดว่าทั้งสองคนก็จะ มีตัวตนอยู่ในทั้งสองมิตินะครับแต่มั่มในมิติเนี่ยที่เป็นเหมือนนักดนตรีเพลย์บอยหน่อยๆนะครับผมมั่มคนเนี้ยหลับปุ๊บแล้วก็ย้อนเวลาไปแต่ไปโผล่ในอีกมิติคู่ขนานหนึ่ง แล้วทุกๆครั้งที่ย้อนไปเนี่ยก็จะเป็นการย้อนถอยหลังคล้ายๆกับ หนังญี่ปุ่นเรื่องหนึ่งTomorrow I Will Date with Yesterday You น่าจะเรื่องนั้นแหละถูกแล้วก็คือเหมือนกับว่าเหมือนกับพอข้ามวันพรุ่งนี้ไปอ่ะสิ่งที่เราจะเจอคือวันก่อนหน้านั้นของอีกคนหนึ่งหมายความว่าวันที่มั่มย้อนไปหาดิว ครั้งแรกคือวันที่ดิวตายเพราะดิวถูกยิง ถูกไหมถูกคนใส่หมวกกันน็อกมาชุดดำแล้วก็มายิงแต่พอวันต่อมาของมั่มเนี่ย มั่มย้อนเวลากลับไปปั๊บ จะไม่ได้เจอวันต่อมาที่ดิวตายไปแล้วแต่จะเจอวันก่อนหน้าของดิวที่ดิวยังไม่ตาย งงไหมไม่น่างงนะอารมณ์เหมือนกับว่า มั่มเนี่ยคือวันพรุ่งนี้ส่วนดิวอ่ะคือวันเมื่อวานย้อนกลับมาเจอกันแบบนี้เรื่อยๆทีนี้มันก็จะเป็นความรักแล้วว่าเขาพยายามจะหาวิธีปกป้องไม่ให้ดิวตายในวันสุดท้ายของอันนั้นทีนี้เขาจะปกป้องได้หรือเปล่าแล้วเขามี period ในการที่ช่วงเวลาของการย้อนเวลาเนี่ยได้กี่วัน ได้กี่คืนอันนี้เราไม่แน่ใจเพราะอย่างตอนที่ของเราดูหนังญี่ปุ่นเนี่ยมันจะได้ประมาณ7วันนะฮะเป็นช่วงนั้นคือมีโอกาสย้อนกลับไปหาได้แค่7วัน แต่อันนี้เราไม่แน่ใจว่ามันย้อนได้เป็นเดือนเป็นปีหรือย้อนได้เท่าไหร่นะครับผมหรือว่าหมายความว่าย้อน7วันหมายว่าย้อนได้แค่7ครั้งคุณมีโอกาส7วัน7ครั้งแต่นี้เราไม่แน่ใจว่าเขาจะย้อนไปถึงได้เมื่อไหร่นะครับผม ทีนี้ เมื่อมีดิวในโลกนั้นที่ย้อนกลับไปหาและดิวรอคอยพี่มั่ม มันก็ต้องมีดิวในโลกนี้เหมือนกันนะครับผมเราไม่แน่ใจว่าดิวในโลกนี้เป็นใคร แต่ไม่ใส่แว่นแต่ดิวในโลกนี้ไม่แน่ใจเป็นใครแล้วเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันยังไงแต่เราคิดว่าด้วยความที่มันเป็นมิติคู่ขนานเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ของตัวละครน่าจะโยงใกล้ๆกันหมด มีเรื่องของผู้หญิงคนนั้นมาเกี่ยวด้วยเรารู้สึกว่ามันมีอะไรที่มันเกี่ยวพันกันหรือเปล่าแล้วทำไม คนในโลกนั้นที่เป็นชุดดำต้องมาฆ่าดิวที่ใส่แว่นดิวที่ใส่แว่นไปทำอะไรก่อเรื่องเอาไว้ในโลกนั้นหรือเปล่าถึงต้องถูกฆ่า และพระเอกจะไปช่วยได้ยังไงนะครับผมเช่นกันมั่มในโลกนี้ และดิวในโลกนี้เนี่ย เป็นอะไรกันความสัมพันธ์เป็นยังไงและถ้าเขาเจอ2ดิว มั่มที่ ย้อนเวลาตอนกลางคืนไปเจออีกดิวหนึ่งกับมั่มตอนกลางวันที่เจออีกดิวหนึ่งเนี่ย ความรู้สึกมันจะเป็นความรู้สึกเดียวกันไหมหรือเขารักแค่ดิวที่อยู่ในมิติคู่ขนานแล้วมิติที่อยู่มิติเดียวกับเขาอ่ะเขารักหรือเปล่าหรือมิติเดียวกับเขาอาจจะเป็นเพื่อนกันก็ได้เราไม่รู้นะครับผมก็ต้องรอดูว่าในเรื่องมันจะเล่าออกมาแบบไหน ส่วน ดิวในมิติไหนที่ใส่แว่นเนี่ยจะเจอพี่มั่มในมิตินั้นหรือเปล่าและมั่มในมิตินั้นเป็นใคร แล้วการที่อยู่ดีๆมั่มคนนี้ไปโผล่ในห้องนอนอ่ะ ดิวที่ใส่แว่นน่ะจะคิดหรือเปล่าว่าเอ๊ะมั่มคนนี้คือคนเดียวกับคนในโลกเขาหรือจริงๆเขารู้อยู่แล้วว่าคนละคนกัน แล้วเขารักมั่มที่เป็นคนในโลกนี้แต่มั่มในคนในโลกนั้นน่ะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเขาหรือมั่มในคนในโลกนั้นอาจจะเป็นคู่ศัตรูเขาก็ได้ นี่เรายังลังเลเลยว่าจริงๆแล้วคนที่ใส่หมวกกันน็อกอะมายิงอะ มันใช่ ถ้าเราจะเขียนเรื่องให้มันดูซับซ้อนนะเราว่าคนที่ใส่หมวกกันน็อกมายิงดิวในโลกนั้นน่ะต้องเป็นมั่มเหมือนกัน และการที่มั่มจะแก้ได้มั่มในโลกนี้ต้องไปหยุดมั่มในโลกคู่ขนานไม่ให้มายิงดิว ต้องเป็นแบบเนี้ยมันจะดูแบบมีอะไรที่มันสนุกและน่าสนใจมากขึ้น เพราะมันคือตัวของกันและกันตัวของตัวเองเงี้ยเพราะมันดิวในโลกนั้นน่าจะไปก่อเรื่องอะไรบางอย่างดิวที่ใส่แว่นเนี่ยไปก่อเรื่องอะไรบางอย่างทำให้มั่มในโลกนั้นอาจจะมาฆ่าดิว แล้วคิดว่าฝั่งนี้ก็เหมือนกันดิวในฝั่งนี้ก็น่าจะมีเรื่องอะไรบางอย่างเหมือนกันที่เกี่ยวข้องหรือมีความสัมพันธ์กับมั่มในทางอาจจะเป็นในทางบางอย่างที่ทำให้เขาเป็นคู่กันไม่ได้เพราะไม่งั้นมันจะเกิดความซับซ้อนคือฉันหลงรักดิวในโลกนั้นแล้วฉันอาจจะมารู้สึกดีกับดิวในโลกนี้ก็ได้เพราะฉะนั้นน่ะดิวในโลกเนี่ยต้องมีความสัมพันธ์ที่รู้สึกดีต่อกันไม่ได้หมายความว่าอาจจะเป็นแบบญาติกัน เป็นเพื่อนกัน หรืออาจจะเป็นเพื่อนสนิทกันหรืออาจจะเป็นแบบเกี่ยวดองกับ พี่น้องของฝั่งมั่มฝั่งนี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยความรู้สึกคือแบบมันต้องมีความแบบนี้อยู่ เพื่อไม่รู้นะเขารู้สึกว่าถ้าจะเขียนบทให้มันเป็นแบบนี้มันต้องมีความที่คู่กันไม่ได้ในโลกของตัวเองเลยต้องมาคู่กันในความที่มันต่างมิติกัน แต่ทีนี้พอมันคู่กันต่างมิติมันจะยังไง มันจะต้องกลับบ้านไหมมันต้องจากกันไหมมันต้องหายตัวไปไหมเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมเมื่อถึงเวลาที่เราจะไม่เจอกันอีกมันมีช่วงเวลาที่กำหนดไว้ไหมว่าต้องเจอได้แค่กี่วันอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าไม่เจอกันอีกจะเป็นยังไงหรือจะต่างคนต่างจะหรือคนที่หรือจะย้ายไปอยู่ในมิตินั้นเลยแล้วไม่กลับมาอีกอะไรแบบนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ย หรือว่ามันต้องมีคนหนึ่งในมิตินั้นตายไปเพื่อให้ฉันไปอยู่มิตินั้นได้เพื่อจะแทนใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นอย่างนี้ไหมคือถ้าสมมุติเขาช่วยดิวในมิตินั้นได้ให้ดิวในมิตินั้นรอดแต่ สุดท้ายแล้ว at the end น่ะตาม ไทม์ไลน์อ่ะดิวในโลกนั้นต้องตายวันนี้ฉะนั้นน่ะเขาก็อาจจะพาดิวในโลกนั้นน่ะกลับมาอยู่ในโลกนี้ หรือเปล่าวะแล้วก็ดิวในโลกนี้ก็อาจจะมีเหตุการณ์ให้ตายไปเหมือนกันคือความรู้สึกคือมันจะเจอกันยังไงมันจะข้ามยังไงในเมื่อมันมีคนที่อยู่หน้าตาเหมือนกันอยู่ในมิติเดียวกัน อันนี้คือความน่าสนใจว่า จะคู่กันยังไง คนเขารักกันแล้วเขาจะไปจบแบบไหนความสัมพันธ์ของเขาจะคู่กันแบบไหนอะไรเงี้ย อันนี้ก็น่าสนใจแล้วถึงน่าจะมีเรื่องของการแบบช่วยชีวิตนะมีการเหมือนกับดูไทม์ไลน์ต้องมีการสืบสวนสอบสวนมีการหาความจริงอะไรอย่างนี้ด้วยตรงนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่น่าสนใจว่าเอ้ยเขาน่าจะไม่ใช่แค่เรื่องโรแมนติกความรักแล้วแต่ระหว่างความรักของความโรแมนติกมันก็จะมีเรื่องการสืบสวนหาความจริงไปด้วยและหาวิธีช่วยตัวละครดิวด้วย อ่ะก็สำหรับเรารู้สึกว่าน่าสนใจนะและเคมีสองคนก็ดีมากๆอยู่แล้วแล้วเราจะเห็นความแฟนตาซีของอีกมิติหนึ่งด้วยการที่เขาใช้สีม่วงมั้งเวลาเขาข้ามไปอีกมิติหนึ่งก็จะใช้สีม่วงในการเล่าเพราะทำเหมือนกับถ้าใครดูเหมือนกับแบบเรื่องเกี่ยวกับมิติคู่ขนานบ่อยๆอ่ะเราจะเห็นว่าบางทีโลกเดียวกันก็จริงหน้าตาคนเหมือนกันก็จริงแต่สีสันหรือว่าอะไรเนี่ยแต่ละมิติอาจจะมีความ มันต่างกันแต่ของที่ใช้หรือรูปแบบความคิดจะมีความคล้ายๆคลึงกันคิดว่าเขาก็น่าจะเอาธีมอย่างนี้มาเล่นแต่ที่เราไม่แน่ใจว่ามันจะย้อนเวลาได้เฉพาะตอนหลับหรือเปล่า หมายถึงว่าหลับปุ๊บแล้วไปเจอ หรือเปล่าแบบอารมณ์ว่า ต้องหลับเวลานี้ถึงจะไปเจอกันถ้าหลับผิดเวลาจะไม่เจอกันหมายความว่าถ้าหลับกลางวันก็จะไม่เจอกันต้องหลับกลางคืนเท่านั้นถึงจะเจอกันอย่างนี้หรือเปล่างั้นถ้าไม่หลับเลยล่ะหรือว่าไม่หลับช่วงเวลาที่ถูกต้องเช่นต้องหลับช่วงแบบเที่ยงคืนถึงจะเจอกันเปลี่ยนไปหลับตอนตี 5แทนก็จะไม่เจอกันแล้วอย่างเงี้ย มันมีเรื่องนี้เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่า เรายังไม่แน่ใจ แต่คิดว่าพยายามจะเรียบเรียงจากเรื่องพวกอย่างเงี้ยนะที่ย้อนเวลาต่างๆที่เคยดูในหัวอย่างเงี้ยพวกซีรีส์หรือจะเป็นหนังอะไรเงี้ยมันก็จะมีความที่เอาลูกเล่นมาใช้ได้ประมาณนี้แหละ ทีเนี้ยมันจะพอมาใช้ได้ประมาณนี้มันจะเล่าเรื่องน่าสนใจแค่ไหนความน่าสนใจคือการเล่าเรื่องแหละการผูกเรื่องตัวละคร การผูกปมตัวละครว่าตรงนี้คือความน่าสนใจส่วนเคมีเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเนาะได้อยู่แล้วผ่านอยู่แล้วชิวๆ การแสดงไม่ต้องพูดถึงรอดอยู่แล้วนะครับผม เราห่วงแค่เรื่องนี้แหละการปฏิปต่อเรื่องการเล่าเรื่องเพราะเรื่องแบบเนี้ยถ้าเล่าไม่ดีเล่าไม่เคลียร์คนงงนะฮะคนจะงงว่าตกลงนี่ยังไงคนจะงงว่าตกลงนี่ไทม์ไลน์แบบไหนย้อนมาแล้วเป็นยังไงมันจะงงได้ง่ายๆนะครับผมซึ่งเราก็จะสังเกตซีรีส์หลายเรื่องเหมือนกันที่เราเคยทำไปก่อนอันนี้ที่เกี่ยวกับเวลาอย่างเงี้ยคนดูงงเราต้องตอนมา react นี่คือต้องมา recap ตอนท้ายอีกรอบนึงว่า มันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้มาเขียนเส้นเวลาอธิบายเลยด้วยซ้ำเพื่อจะให้เข้าใจว่าตกลงมันเป็นแบบไหนอะไรเงี้ย มีคิดว่าเดี๋ยวเรื่องนี้ตอน react อาจจะทำเหมือนกันคือมาเขียนเส้นเวลาให้ดูว่า ตัวละครเจอกันได้ยังไงเป็นตัวละครแบบไหนหรือเปล่าเดี๋ยวรอดูก่อนนะว่าต้องทำหรือเปล่าหรือเขา อาจจะเล่าละเอียดมากโดยไม่ต้องทำแล้วก็ได้นะครับผมต้องรอดูกัน โอเควันนี้ประมาณนี้นะครับผมกับการ reaction trailer เนาะคิดว่าทุกคนน่าจะตื่นเต้นนะแล้วก็รอคอยนะครับผมเริ่มตอนแรกเนี่ยวันที่2ธันวาคมนะครับผมเวลา2ทุ่มตรงนะครับทุกวันศุกร์นะครับทาง WeTV เท่านั้นนะครับเพราะมัน WeTV Original เนาะก็ติดตามกันได้ซึ่งช่วงนั้นพี่แฮมเนี่ยไม่อยู่ประเทศไทยนะครับเข้าใจว่าน่าจะต้อง late อาทิตย์หนึ่งถึงจะได้เจอกันนะครับผมในตอนแรกของ EP แรกเนาะแต่เขาจะมีการไปดู EP แรกกับ EP ที่2กันนี่ที่โรงหนังเนาะจริงๆก็คือ มีโอกาสจะได้ไปด้วยแต่ก็ไม่ได้เหมือนกันเพราะอะไรเพราะติดไปต่างประเทศนะครับไปยาวเลยพี่ไปช่วงแบบสิ้นเดือนนะฮะ24ยาวไปจนถึงแบบ5ธันวาอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็คือแบบอาจจะไม่ได้เจอกันนะครับผมก็อาจจะไม่เป็นไรเนาะรอนิดนึงถ้าหายไปอย่าบอกว่าพี่แฮมหายไปไหนไม่ react เรื่องนี้ก็หรือเปล่า react แน่นอนครับผมแต่อาจจะมาช้าหน่อยนะครับสำหรับ EP 1เนาะโอเควันนี้ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับติดตามได้สี่ช่องทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook ครับผมเอาไว้เจอกันตอนซีรีส์ on นะครับวันนี้พี่แฮมไปก่อนครับบ๊ายบาย